เห่อหลานสาวหนักมาก ดวงดาวจารุจินดา ตอบแล้วใช้เส้นดันเข้าวงการ หลงรักหลานสาวไม่ไหวสำหรับคุณย่าดวงดาวจารุจินดา ที่ตอนนี้ทั้งรักทั้งเห่อหลานสาว น้องมียาวัยสี่ขวบหนักมาก โดยคุณย่าเปิดใจก็เห่อมาก เรามีหลานสาวคนเดียว จากเด็กแปดขีดตอนนี้ก็เติบโตมาสี่ขวบแล้ว หลานเราก็รัก เพราะตอนเป็นแม่เราก็ไม่ค่อยได้เลี้ยงลูก เราทำงาน ตอนนี้มีโอกาสแล้วก็ไม่ได้เจอกันบ่อย เพราะเราทำงาน แต่วันไหนที่ว่างหลานก็จะมานอนค้างเวลาที่เขามาบ้านเราก็จะมีชีวิตชีวา เราก็พูดกับปู่ว่าหลานมาแล้วเราสดชื่น แต่พอหลานกลับไปบ้านก็เงียบ ขนาดเราเลี้ยงหมานะ หลานก็ไม่ได้เจอทุกวันค่ะ บางทีอาทิตย์ครั้งสองครั้ง บางทีก็เป็นเดือน เพราะเราติดถ่ายละคร คิวพฤหัสบดี ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ แล้วซึ่งวันธรรมดาหลานเรียนหนังสือ มาหาเราได้วันเสาร์อาทิตย์ หลานออกงานเดินแบบ คุณแม่เขาถ่ายส่งมารายงานตลอดเรารักหลานเราก็อยากเห็นว่าหลานไปโรงเรียนเป็นยังไง วันนี้หลานโอเคไหม เรากับปู่ก็มีความสุข วันเกิดปู่หลานมาเซอร์ไพรส์ปู่ก็ชื่นใจ งานเดินแบบงานในวงการสำหรับย่ายังไงก็ได้ คือน้องเติ้ลบอกว่าเขาอยากให้ลูกเขาเติบโตอย่างแข็งแรงและดูแลตัวเองได้ แต่เราบอกลูกเราว่าให้เปิดใจ เลี้ยงเด็กสมัยนี้ทุกเรื่องต้องเชื่อใจ ให้ใจในการที่เขาพูดกับเราทุกเรื่องเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อเขาโตไปถ้าเขามีปัญหาให้เขาคิดเสมอว่ายังมีเราอยู่เคียงข้างที่จะ support ไม่ต้องปิดบังกัน อยากให้เป็นแบบนั้น เป็นตัวของตัวเอง ถ้าหลานเข้าวงการห่วงไหม ไม่อยากนะ เพราะเราอยู่ในวงการนี้มานาน น้องเติ้ลเองถ่ายโฆษณาตั้งแต่น้อย เราเห็นว่าเด็กที่ทำงานในวงการนี้มันเหนื่อย คือวัยต้องเรียนหนังสือ เราอยากให้เขาเรียนให้เต็มที่ แล้วก็ถ้าเขาโตแล้วอยากมาทางนี้เราก็ห้ามเขาไม่ได้ เหมือนน้องเติ้ล ถ้าเขารักทางนี้ก็โอเค แต่ตอนนี้ก็อยากให้เขาเรียน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะยังไง แต่ถ้าให้เราชักนำเราไม่ชัก แต่น้องเติ้ลเขาขอเล่นเองตั้งแต่เด็ก คุณตาทำหนัง เขาไปสมัครเล่นกับคุณตาเลย ไปเล่นให้คุณตาดูเลย แต่หลานเรายังไม่ได้แบบนั้น ก็อยากให้เขาเรียนหนังสือ เพราะสมัยนี้สังคมมันเปลี่ยน อยากให้